ขุดหลุมได้รวดเร็วและแข็งแกร่ง ด้วยเครื่องเจาะดิน NIPPON TL52 4 แรงม้าทนทาน ใบมีด VippoN รับประกัน 1 ปีค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำเครื่องเจาะดินไว้ใช้งานค่ะ เครื่องเจาะดิน NIPPON รุ่น TL52 กำลัง 4 แรงม้าแขนจับปรับได้ 2 ระดับ สามารถใช้เจาะคนเดียวหรือเจาะ 2 คนได้ ช่วยผ่อนแรงในการขุดดินและทำให้งานเสร็จเร็ว ทนทานและเหมาะสำหรับงานสวนงานเกษตรและงานก่อสร้าง เครื่องขุดหลุม NIPPON ทำจากวัสดุที่แข็งแกร่ง ห้องเกียร์ทดใหญ่เพลาลูกปืนแข็งแรง เหมาะสำหรับเจาะทั้งดินอ่อนและดินแข็ง เครื่องยนต์ 2 สโตรกขนาด 52 ลูกบาศก์เซนติเมตร กำลัง power 4 HP ความเร็วรอบ 7,000 RPM มีคุณสมบัติเพิ่มเติมดังนี้ น้ำหนักรวม 8.9 กิโลกรัม เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดผสมน้ำมันเบนซินกับน้ำมันออโตลูป สามารถเลือกเติมน้ำมันได้ น้ำมันแก๊สโซฮอล์ 91 หรือ 95 น้ำมันเบนซิน 91 หรือ 95 ขุดหลุมง่าย กระจายความร้อนอย่างรวดเร็วประหยัดพลังงาน ใบมีดเหล็กทังสเตน VippoN งานมั่นคงยาวนานรับประกันนาน 1 ปี สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ ขอบคุณค่ะ